สวัสดีครับ ผมนายธนกร พันเตี้ยสำหรับวันนี้ผมจะมานำเสนอหลักปรัชญากิจพอเพียงครับ หลักปรัชญากิจพอเพียงนั้นเป็นหลักของในหลวงรัชกาลที่เก้าครับที่สอนให้เรานั้นรู้จักพอเพียงมีเหตุผล และมีภูมิการในตัวที่ดีครับสำหรับครอบครัวผมนั้นประกอบธุรกิจอาหารและโต๊ะจีนครับเมื่อสถานการณ์โควิดเข้ามานั้นจึงให้ผมนั้นสามารถทำการประกอบธุรกิจโต๊ะจีนได้ครับในช่วงนี้ ผมจึงได้นำหลักปรัชญากิจพอเพียงสามห่วงสองเงื่อนไขนำไปสู่การปรับเปลี่ยนเพื่อทันกับยุคสมัยครับโดยการนำอาหารโต๊ะจีนผมนั้นไปจัดไปหา box set นำภาพนี้ครับ เพื่อมาขายผ่านทางออนไลน์ครับโดยผ่านเพจ Facebook ครัวเข็มทองครับ สำหรับการลดต้นทุนนั้นผมลดในการลดจ้างลูกจ้างในการทำอาหารครับ และก็เพิ่มในการ การนำเงินที่ไม่ต้องจ้างนั้นมาทำซื้ออาหารเพิ่มครับ ก็ค่อนข้างประมาณนี้ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริมนต์ภูศรีบ้านของดิฉันมีอาชีพทำเกษตรกร ปลูกผัก ทำไร่ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า จึงทำให้ราคาผักมีราคาที่ถูก ทำให้รายได้ของครอบครัวเราลดน้อยลง ดิฉันจึงนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ โดยนำเศษผักที่เหลือมาเป็นปุ๋ยชีวภาพ เพื่อลดต้นทุนในการซื้อปุ๋ยเคมีมาใส่ และนำผักที่เรามีไปขายเพิ่มให้กับ ร้านอาหารตามสั่ง ร้านค้าทั่วไป ร้านข้าวแกง เพื่อเป็นรายได้เสริมให้กับครอบครัว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบณิตาแสละเอียด บ้านดิฉันประกอบอาชีพเปิดร้านอาหารตามสั่ง จากสถานการณ์โควิดทำให้ร้านอาหารดิฉันมีลูกค้ามารับประทานอาหารน้อยลงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งผลกระทบให้รายได้ทางร้านเราลดน้อยลงนะคะ เราเลยนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้โดยการรับซื้อผักจากชาวสวนโดยตรงโดยไม่ผ่านแม่ค้าคนกลาง และเป็นการลดการสัมผัสจากทางที่เราไปซื้อทางตลาดนะคะ และนำเทคโนโลยีมาใช้โดยการโพสต์ลงเพจ Facebook บริการส่งถึงบ้าน เป็นการหารายได้อีกช่องทางหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพนาชื่นจิต บ้านของดิฉันมีอาชีพทำสวนมะพร้าว และยังปลูกผลไม้ไว้รับประทานบางส่วน บางส่วนจากที่เหลือจากรับประทาน บ้านของดิฉันจะนำไปขายเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาด จึงทำให้ราคามะพร้าวถูกลงเป็นอย่างมาก และมีรายรับลดน้อยลงอีกด้วย บ้านของดิฉันจึงเปลี่ยนจากการใช้ปุ๋ยเคมี มาใช้ปุ๋ยอินทรีย์แทน โดยนำมูลวัวมาทำเป็นปุ๋ย ซึ่งทำให้รายจ่ายที่บ้านของดิฉันลดน้อยลง ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววราพรขวัญสด บ้านของดิฉันทำอาชีพเกษตรกร ปลูกผักสวนครัว แต่ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ฉันเลยนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในครอบครัวค่ะ บ้านของดิฉันก็เลยปลูกพืชผักสวนครัว อาทิเช่น บวบ ถั่วฝักยาว มะเขือเทศ และฟักทองค่ะ ฉันก็เลยนำพืชผักสวนครัวเหล่านี้มาประกอบอาหาร เพื่อลดค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมนายนาวินเพชรทองคำ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้ผมต้องอยู่หอเป็นเวลานาน ผมจึงนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ โดยนำพื้นที่ระเบียงหน้าหอมาเป็นที่ปลูกผักครับ ผักที่ผมปลูกก็จะมี ผักคะน้าครับ ต้นโหระพาครับ แล้วก็ต้นกะเพราครับ นอกจากจะประหยัดรายจ่ายแล้ว ยังสามารถเพิ่มรายได้ให้กับตัวเองอีกด้วย โดยการนำผักไปขายที่ตลาดขอบคุณครับ